เล่นตัวใหม่ไหมเล่นตัวใหม่ครับผมไม่ต้องห่วงครับแล้วมาแล้วด้วยครับแค่นั้นแหละ ใครแย่งกูต่อยโอ้โหแล้วดันใหม่เล่นตัวใหม่ไงนะ
จริงปะจ๊ะ
ใครแย่งกูกูต่อยจริงจ้ะ เฮ้ยตัวใหม่อยู่ไหน ความเร็วแสงความเร็วแสงไอสัตว์กูนะกูนะความเร็วแสงไอ้เหี้ย
Go go go.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรอ่ะอ๋อวิ่งเร็วเหรออ๋อโอเคโอเค
Go go go.
อุ้ยอุ้ย
โอ้มา
ฮิวฮิวนี่ healing นี่ healing ฮัลโหล อะไรเนี่ยไหนบอกวิ่งเร็วทำไมมันยิงกูทันไว้สัตว์ เฮ้ย
I'm out of here.
อุ้ยมึงว่าตกใจกูวะ
I'm only
Enemy spotted B.
ไม่มึงว่ามันตกใจกูวิ่งไป
Down and out.
One enemy remaining.
ไอ้เหี้ยเด็กอะไรกันวะ
I'm out of here.
อ๋อแต่คือมันยิงปืนไม่ได้นี่หว่าตอนมันวิ่งอ่ะ อ๋อมันมีสไลด์เว้ย
I'm out of here.
อย่ารู้เจอกูดิ เจอกูดิสี่คูณร้อยเมตรไอสัตว์ สี่คูณร้อยเมตรเจอกู
หมาดำเหมือนตูดมึงเลย
เออ
Gun here.
เอ่อโลชพีโลชพี
Multiple enemies B. Go go go.
เฮ้ยอะไรอ่ะ อ่าร้อยยี่สิบไอ้เหี้ย โลชพีมัน ยังไม่ได้ฆ่าใครสักคนเลยนะตัวใหม่ตัวเหี้ยอะไรวะ skin อะไรวะ อุ้ย ไหว
Last player standing.
แอร์เลสเหรอใช่เหรอใช่เหรอมันต้องเล่นคู่กับ
เฮียบีเขาไหวป่าวะเฮ้ย
หมิ่นละหมิ่นละได้เวลาหมิ่นละไอสัตว์ พอละหมดเวลาหมดเวลาความตลกแล้วไอ้เหี้ย
สองเดือนละนะสุดหล่อ
กับสองตัวเหรอ เฮ้ยทำอะไรอ่ะ เฮ้ย
Last player standing.
Be faster.
Spike planted.
เฮ้ยน้องอันนี้ไม่ได้มุกจริงไอ้เหี้ยยิงไม่โดนจริงแล้วเนี่ย ไอ้เหี้ยเป็นเหี้ยอะไรวะ
I'm over them.
ใครแม่งปรับความไวเมาส์กูวะ กูว่าแล้วมีคนปรับ
Go, go, go.
สกินใหม่แต่คนเล่นโง่เหมือนเก่า
โอ้น้องเฮียพูดแรงไปไอ้เฮีย
Go, go, go.
มีป่ะนะ
Fire in the hole.
เฮ้ยหยุดไม่อยู่วิ่งแรงเกินกูอยู่ไม่อยู่วิ่งแรงเกินไอ้สัส
Down B.
ไอ้เหี้ยสุดห้าสามแล้วน้อง
ผมดูสตรีมช่องนี้มานานเห็นว่า
Under, under.
One enemy remaining.
Last under.
เหี้ยพอเลยนะตัวใหม่นะ กูกูไม่ถูกใจสิ่งนี้ไอ้เหี้ยแม่งดูในแบบดูในคลิปเปิดตัวของแม่งนะโคตรโหดเลยไอ้เหี้ยมาเล่นเอกสูงห้าสามอะไรวะ
This mark.
โอ้โหเหี้ยไปอีสัตว์
Spike planted. Last player standing. One enemy remaining.
Watch out. Gotta go.
อ่ะเรามาลอง skin ใหม่กัน เรามาลอง skill ใหม่ อย่าไปกลัวครับ อันนี้คือมันแค่จุดเริ่มต้นของแบบสามสามเข้าใจไหมมันมันเป็นแค่จุดเริ่มต้นแบบสกอร์เพิ่งสามสามครับ อย่าไปซีเรียสครับผม แค่นั้นเอง
Here we go.
ไม่เห็นแรงเลย ไอ้เหี้ยใน YouTube แบบแป๊บเดียวตายสัตว์
Launching smoke.
Neon, stop pushing, man. Fuck.
Molly.
Shut the fuck up.
The hunt begins.
Shut the fuck up.
Oh.
Oh, scary, bro.
Last player standing.
ชนะละชนะละชนะละ
Spike down A.
พอแล้วไอ้เหี้ยผมไม่เหี้ยผมอยากเล่นดีๆแล้ว
One enemy remaining.
สี่เดือนละครับบัตร
Second floor. I'm not sure.
มันยังไม่วางเฮ้ยกระโดดลงโอ้โหสงสารเจ็ดโอเคโอเคโอเคพอแล้วพอแล้วพอแล้วนะมุกพอแล้วมุกมุกมุกพอแล้วเอ้ยอันนี้เรื่องจริงอันนี้อันนี้เรื่องจริงพอละมุกอะ
Your hearts are pounding.
Yes.
Take this.
เอ้าไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยโอ้
สี่เดือนแล้วไอ้
One enemy remaining.
นี่เวลา
อ๋อแม่งยิงศพกูอีกเฮียเริ่มโมโหจริงแล้วอ่านเฮียอะไรน้องยิงคนยังไม่ตายนะให้กูอ่านแชทไอ้สัตว์แม่งเย็นยิงศพกูด้วยเฮียนี่ได้เล่นมึงว่ามันอยู่ไงวะ
Spike planted.
โอ้ยยิงยากยิงเย็นเว้ยเฮียวันเนี้ยวันนี้มันยิงยากยิงเย็นมากเลยว่ะมันเป็นเฮียอะไรวะ
My advice, don't get shot.
แม่งไอสัตว์เอ้ย
You go, go, go.
กูอะไรกูอะไรกูดิฟกูดิฟกูดิฟเฮียเอกดีเอกดีโอ้ฟูชพีเนาะสู้เขาเจ็ดเจ็ดสู้เขาน้อง
สไปเฮียสไปเฮีย
โอ้ฟ้าเฮ้ยบอมดอกบอมดอกน้องตัวใหม่
Last player standing.
ตัว
Half H P
ตัวใหม่เล่นไม่หนุกเลยจะไปเล่นนะครับตัวนี้โอ้ยโอ้เพิ่งเคยเจอมันพีคไอ้เหี้ยโอ้ยสัตว์วิ่งโคตรไวเลยทำไมกูวิ่งมันมันช้าจังวะเฮ้ยรู้สึกผิดหวังชนะอยู่แล้วอย่าไปซีเรียสแค่พี่เอาจริงแค่นั้นนะน้อง
เอ้ย
เย็ดแม่เอ้ยไอ้เหี้ยมันเล่นยากว่ะมันยังไม่ค่อยเข้าใจ skill เท่าไหร่อ่ะ
Sit still.
ขอเข้าใจ skill ก่อนได้เปล่าตอนนี้มันเหมือนโม่งเลยไอ้เหี้ย
Reload.
ตอนนี้มันเหมือนโม่งจริง
Spike planted.
เจ็ดเจ็ดอุ้ยอุ้ยอุ้ยทำไมเป้ามันดูดดูดอ่ะ
One enemy remaining.
เป้าเจ็ดเจ็ดมา
ตายตายตาย
อ๋อนี่ไงดูดไงสัตว์แดกเข้าไปดิเยอะสุดนะอืมรันไม่เคยทำให้พี่ผิดหวังน้อง
Take it, take it.
สงสารทีมว่ะพี่
Thanks.
เอาจริงอย่าไปซีเรียสครับ เล่นเพื่อความสนุกน้อง มันไม่เกี่ยวหรอกว่าเราเล่นยิงไม่ได้อะทีมมาให้กำลังใจเราเสมอ Let's go guys, let's go. ทีมให้กำลังใจเราเสมอ ครับ
Last round in the half.
ดู
No point saving.
We can do it, bro. We can do it.
บังคับเหมือนฟีนิกซ์ได้บัส
เฮียนี่รู้จักกูด้วย No, I'm not, bro.
ชิบหายแล้วเฮียเอาจริงก่อน
I'm out of here.
ไอสัตว์อะไอสัตว์เดี๋ยวเสียชื่อหมดไอเฮีย
พี่ชาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเสียชื่อกูหมด บอกไปให้แม่งเม็ดมึงเลย
Get out of my way.
เลิกกด skill วิ่งดีทำให้หนูวิ่งเร็วไม่ใช้ลูกตา
โอเคโอเค
ปกติก็ไม่ค่อยใช้อยู่แล้วป่ะ
เฮ้ย sorry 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 ไอเฮียมันไม่ต้องปาเลยมันกดปาเลยเหรอ อุ้ยทำใจแล้ว
Last player standing.
ไอ้เหี้ย
Flawless.
โอ้ยเฮียเซ็งว่ะ อ๋อคือมันกดปลาเลยเหรอ มันไม่ได้เล็งก่อนเหรอวะ เฮียเอ้ยงามแล้วไอ้ภาพ เออเฮีย skill C ยังไม่ได้ใช้เลย
พี่บัสพี่บัส
ครับ ว่าไงครับ
neon diff ป่ะ
ฮะอะไรนะ
นี่ neon diff ไหม ทำไมฝั่งโน้นสกอร์สวย
ไม่เท่าไหร่หรอกจริง
Move.
พูดแล้วจะร้องไห้ไว้เฮีย
อะไรพี่ ขำได้ขำได้
ก็ไม่เท่าไหร่หรอกจริงกู diff ไงกู diff ไงน้อง
สอบ
เฮ้ยช่วยกูด้วยน้อง neon diff อ่ะ neon diff อ่ะไอ้เฮียพูดเยอะไอ้สัตว์
Gotta go. Out of charge.
กูเลยไอ้ยิงกูไม่โดนดิ ยิงกูไม่โดนดิเฮียตกใจดิมึงอ่ะ ตกใจดิยิง
ออนไฟ
ชิบหายละคำดาวคำดาวเวท
Last player standing. One enemy remaining. Clutch.
Oh my god.
Try that again.
มันยิงกูไม่โดน
Is that you ถูกไหม
It's me man it's me
My god, superbuss.
I want their life, not yours.
Watch out.
Whoa.
This way.
Stun stun stun
Go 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 go
โอ้ย
เออเออเออตายแล้วน้องตายแล้ว
Oh, you.
ตายแล้ว
ดูรู้เรื่อง
มีทั้งกำแพงไฟมีทั้งสโมกยิงกูตายเฮีย
What the f
One B main, one B main.
สู้เขาสู้เขา เฮ้ย one flank one flank one flank เออสวยล้านน้องเอาอีก ได้อยู่ล้าน ได้อยู่น้องเอาอีกดิล้านกูเชียร์อยู่เว้ย มึงทำได้เว้ยสวย
โอ้โลโล
One enemy remaining.
โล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 เห็นป่ะเห็นป่ะ อืม
I'll teach them to respect their elder.
Dead, dead, dead.
Come back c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 ome back
หน้าพี่ตัวพี่หน้าตัว
Go, go, go.
ไปแล้วกูไปแล้ววู้ฮู้ ไปมามา โอ้ยมีอีกตัวอีก
Last city.
เฮียเลี้ยก็รอเฮียอะไรไว้สัตว์ เพื่อนมึงตายมาแล้วยิงของควยอยู่งี้เฮีย
My head.
Launching smoke.
ตกใจกิจกรรมเครื่องใหม่ตกใจน้องไม่ใช่พิมพ์คำว่าตกใจ แล้วแล้วเมื่อไหร่มึงจะเจอ command ไรสัตว์ เครื่องใหม่ตกใจกิจกรรม ดีนะหิโอ้โหน้องไอ้เหี้ยเจอกันก็ทักกันดีๆก็ได้โอ้โหทำไมด่ากันแรงขนาดนั้นล่ะน้อง
นีออนเลิกนีออนเลิก
เฮ้ยไอ้เหี้ยชนะจริงนะเว้ยสีแดง สีแดงครับเสียใจด้วยนะครับ คุณคือผู้แพ้ครับผม แล้วผมให้เม็ดเดียวตรงนี้ ไม่ peek ด้วย ไม่กล้าด้วย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ดูดิ ตัว
go B go B go B
เฮ้ย go B หรอไป B หรอไป B ก็ไป B
I'm out of here.
กูเปิดแล้วเนี่ยมาดิสัตว์ตาย
ว้าว
ตายงงดิสัตว์งงดิกูแดงมาอย่างงี้กูแดงอีกอยู่ไหนไอ้เหี้ย
Oh my god บ้านอีโก
โอ้ย
Reload.
What? What?
Smoke's down.
เอาฆ่าไปสองอ่ะเพื่อนเหลือสอง เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรันดีดีรันสวยน้อง
One enemy
รับประกันน้อง
Last player standing.
One H P. Take one four.
อืมดีมากเก่งมากเก่งมากเก่งมากน้องชายเก่งมาก
พี่เอาบ้างเหอะเฮ้ย
Get ready.
ไอ้เฮียเมื่อกี้เปิดเลยใช้ไปสองตัวแล้วพูดดีๆหน่อยเฮ้ย
เฮ้ยโห
ไอ้เฮียเอ็นทีนะเว้ยเมื่อกี้
โอเคโอเคเข้าใจเข้าใจแล้ว
Salamat, thanks.
What?
What?
ต้นต้นหลุดไปเลยรถเสียสตาร์ทไม่ติดเลย อย่างนี้ต้องใช้ neon เท่านั้น
Stun stun เฮ้ยพี่มันโดด
Wow. Guy.
ไม่ชอบ
เฮ้ย
Take this.
Spike down A.
Okay.
ไว้ได้เป็นสองตัวพี่
Gotta go.
รอวอแตกได้ปะตรงผมหน้าผมตัวหนึ่ง
Out of charges. Watch out.
โอ้ยเยอะจังไอ้เหี้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยรัน ได้อยู่น้อง พี่เชื่อมั่นในน้องนะเว้ย แฟนคลับฟูเซนน่าโหดทุกคนอะเอาจริง คือถ้าเกิดเนี่ยคือถ้าเกิดเป็นปกติอะคือแฟนคลับฟูเซนทำได้เว้ยช็อตอย่างเงี้ยจริงๆนะเว้ย อยู่ที่ว่าเป็นจริงหรือเปล่า
Thirty seconds left.
โอ้ย
Remember to talk to each other out there. If we communicate, we win.
พอแฟกอะ
Go, go, go.
ง่ายๆเลย <laughs> ทำคุยสไลด์ยังโดนกระสุนเลยทำไมฝั่งตรงข้ามเวลาเขาวิ่งอะเขาวิ่งเร็วจังอะเฮ้ยไอ้เหี้ย
โอ้
โอ้ชีวิต
ล้านเลยพี่
Down.
Spike down B.
ผมเป็นล้านเลยเป็นล้านเลยเหรอพี่ มันพี่ก็จะสับตัวเฮ้ยตันอะไรเนี่ยโอ้โหวิ่งอยู่น้องไอ้เหี้ยเฮ้ยเฮ้ยน้องอยู่นี่โอ้โหวิ่งมาอย่างไกลไอ้เหี้ย
Reload.
วิ่งมาโคตรไกลเลยไอ้สัตว์มันวิ่งมาทำเหี้ยอะไรตรงนี้ไอ้เหี้ยเสกอะโอ้โหมันช็อตเพื่อนตายห่าเฮ้ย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 สู้เขาเฮ้ย
Last player standing.
เฮ้ย
โอ้ยตัวเหี้ยช็อตแรง
สวยงำใส่เลยสัตว์โดนนำแล้ว
แรงมาก
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ใจเย็นนิ่งๆไว้นิ่งๆไว้เดี๋ยวพี่เอาให้วินนะ
Watch out. Coming through.
ดูกูจะเก็บปฏิลงไป
เอ็ดวอลไหนไม่รู้
Here we go.
ไปเลยรอยอะไร
เออไป
เฮ้ยโอ้ยหัวแม่งแค่นี้
Spike down
กูจะไล่ช็อตแม่งหัวแม่งแค่นี้ไอ้เหี้ยมึงเหี้ยไปเว้ยไอ้สัตว์คุยช็อตแม่งเหี้ยหัวแค่นี้เย็ดแม่
My city needs me. I can.
โอ้โห
เอาลอง
Bye bye.
Last player standing.
โอ้ยเย็ดแม่ยิงเอ้ยยิงไปเจ็ดสิบตัวหนึ่งเลยตายห่าแล้วที่ขวาล่าสุดอะ
เย็น
เฮ้ยกูว่ากูโยนแล้วนะกูว่ากูโยนแล้วนะกูขึ้นมาที่สามได้ไงนะเกมฮัลโหลมาทีม let's go
Match point.
Shoot the bad guys.
เชี่ยตัวใหม่มันมันก็ไม่ได้เก่งเวอร์อะไรขนาดนั้นครับอย่าเพิ่งไปตกใจกันนะเอาจริงนะเว้ยคือมันไม่ได้เก่งเวอร์อะไรขนาดนั้นนะตัวใหม่
I'm out of here.
Got the spike.
โอ้วอวออาเขตมาช็อป
โอ้ยไม่เอาไอ้เหี้ย
Get out of my way.
เลิกเล่น
Last player standing. Spike down B.
เฮ้ย
Defenders win.
ไม่ใช่กูคนเดียวที่หนักแล้ว มันไม่ใช่กูคนเดียวที่หนักมากๆมันไม่ใช่กูคน